จนดิ้นเบิดเนาะ
มันเป็น
มันก็เพิ่งเป็นแต่ว่าหนามันก็หัวก็เป็นบักขาเป็นมันต้องเฮิงเติบไปสองสามมือจึงเป็น
ขามใหญ่บักขามใหญ่มันน่านเป็นมันน่านเป็นจ้ะมันบ่คือบักขามน้อย
สมสม
โอ้ยว่า
จ้ะมันต้องสองสามมือจึงเป็น
ว่าสิซื้อช่วยคือสิเป็นตาบ่อยากซื้อแท้บาด
บ่บ่ได้หัวหน้ามันต้องเอาไว้ที่ไหน
บ่แซ่บบ่แซ่บอย่าซื้อ
บ่
อ้าวบ่ได้ขายแล้วข่อยไป
<laughs>
จนตำรวจตมแนมนาเฮ็ดจังใดน้อสาวลาวเจ้าจึงบ่มามีแต่แม่ค้าผู้เฒ่าๆเพิ่นเคยมาคนมาแล้วนะผักหวานอ่อนๆกำละสาวบาทมาพ่อแม่เพิ่นเด้ครับเพิ่นกะเลาะอยู่น้ำหมู่นี่นะครับเลยให้กล้วยเพิ่นกล้วยนี่มาจากเมืองลาวซื้อมาเพิ่นเสียเมื่อได้บุนี่
เอาเมื่อได้
สามหวีเลย
เอาเมื่อได้อยู่ดอกจ้ะ
นี่ครับบ้านเฮาสมัยตะกี้ก็เคยพ่ออยู่ดอกเพิ่นจะไปเป็นครูเนาะไปเป็นครูวันนี้แม่เพิ่นบัดไปคนเดียว
อืมอืม
ไปฮอดไสแต่ละมื้อ
ก็มานั่นนี่ละก็มาแถวนี่ละ
เลาะแถวนี้
จ้ะ
ยามนอนเลยแม่นอนใส่
มาต่อเขตไปต่อเขต
ต่อเขตแน่แม่อยู่ฟังพุ่นหรืออยู่ฟังพี่
ไปอ่างปรูมาหอดต่อเขตพูนจ้ะ
ไปฟังเล่าก็ได้บ่
บ่แล้วหนูบ่ได้ไปฟังลาวบ่ได้ไปลาว
มันข้ามบ่ได้บ่
จ้ะ
เพิ่นจะข้ามบ่ได้เพิ่นจะอยู่แต่ฟังพี่
บ่ได้ไปลาว
อีหยังสั่นอยู่ในนี้นี่
บ่ได้ลงไปลาวจักเทื่อ
อีหยังอยู่ในนี้
จังว่าเจ็บเอาอันนี้จังว่ามันให้บ่ได้เฮ็ดตกลง
บ่กระสอบเด้กระสอบอีหยังกระสอบ
เจ็บเอา บ่แล้วตัวนี้มันตกรถบ่เขาตัวนี้
กระสอบแม่อีหยังอ่ะ
ตัวนี้ก็เจ็บเอา
ในกระสอบอีหยังในกระสอบ
แต่มีแต่แนวกินบ่มีหยัง
แนวกินเสื้อผ้าเด้
เสื้อ เสื้อผ้าก็มี
โอ้ยมันหนาวละได
จ้ะหนาวแล้วนะ
เฮ็ดจังได๋ผ้าห่มบ่มีบ่
ตรงนี้ก็บ่มีแล้ว
โอ้ผ้าห่มก็บ่มี
จ้ะ
เอาผ้าห่มมาให้แหน่อันนึงเสียเมื่อใดอยู่บ่ล่ะนี่
เมื่อได้อยู่ดอกจ้ะ
โอ้น้ำกินมีบ่หลายแต่ว่ามีแต่กล้วยมา
อืมอืม
หรือสีใดสีใดมัก
อืม
เอาอันไม้เล่าอันลายงามๆกว่านี้แน่
อืม
พอให้เราอุ่น
มาแต่ไสนี่จ้ะมันหนาวแล้วมาแต่ไส
มันหนาวแล้ว ว่าให้แม่แต่ว่าอย่าไปเทียมใด
จ้าจ้าหนูบ่ทิ่มดอก
อย่าไปเทียมใดบ้านอยู่ไสบ้าน
อ่างปะรูจ้ะ
บ้านเกิดอยู่ไสเกาะ
อ่างปะรู
อ่างประดู
จ้ะบัดอ่างปะรู
ตำบลหยังหูอยู่บ่
จักจัก
แถวแถวสิรินธรนี่บ่
จ้ะจ้ะแถวสิรินธรจ้ะ
อันนี้ผ้าห่มซื้อมาใหม่ๆเลยมันเป็นแบบผ้าห่มน่วมในกลางมันก็น่ะกลางมันก็น่ะมันจะอุ่นอยู่บ่
อุ่นอยู่ดอกจ้ะ
โอ้แล้วแก่เป็นน้ำเด้อเอาให้เล่าโลดเอา
อุ่นอยู่ดอก
มันอากาศมันหนาวก็ย่านเจ้าหนาว เอานี่เด้อพอดีเลยซื้อมาตะดานช่องเม็กครับ เอาให้แม่เราเป็นผ้าห่มแบบ
เงินจักบาทล่ะผ้าห่มจ้ะ
นุ่มๆบ่บ่แพงดอกบ่แพงดอก ปันกันใส่
จ้ะเพิ่นหลายปานใด
นี่ละสองร้อยนี่ละ
อืม
เอา เอาเมื่อได้บ่ล่ะ
ได้อยู่ดอกจ้ะ
ไปไปวันนี้เอาใส่เบิ่งสิเบิ่งว่าเสียไปได้บ่
ได้อยู่ดอกจ้ะบ่ย้านดอก
นอนใสวันนี้นอนใสแม่นอนใส
บ่ได้นอนบ่ได้นอน
เลาะไปเรื่อยๆ
จ้ะบ่ได้นอนนั่งเอา
นั่งนั่งยังไงอยู่นี่
นั่งเอาซื่อๆจ้ะ
บัดนี้ไปนั่งอยู่ไสบัดนี้
ก็นั่งเอา
น้ำวัดหรือจังได
ก็นั่งเอาจั่งซี้ล่ะ
นั่งไสล่ะบัดนี้มองนอนมองนั่งไปนั่งไส
นั่งนำทางนำหยังไป
น้ำทางน้ำหยัง
จ้ะ
โอ้บ่ย่านบ่หยังบ่
บ่แล้วบ่มีหยัง
โอ้
บ่มีหยังจ้ะบ่มีหยัง
บ่มีหยัง
เออ
เอาเมื่อไรอยู่บ่
มาได้อยู่
เอาเอาไปบัดนี้สิเบิ่งว่าแม่เสียไปยังไง
ไปได้อยู่ดอก
หาไปเบิ่งสิเบิ่งนี่เสียไปได้อยู่บ่
ไปได้
แกลลอนก็เอา แกลลอนน้ำเรา
มีกระติกน้ำน้อยอยู่บ่ซะ
บ่มีแล้วแม่เอ้ย
สิไปซื้อน้ำแข็งใส่
บ่มี
ติกน้ำน้อย
เท่านาเด้อเท่านาถ้าพ่อถ้าพ่อกันเท่านาเด้อบ่มีบ่มี เอา
หาได้อยู่ดอกบ่หาแต่เบิ่งดอกเบาอยู่
แต่ว่าตัวผ้าห่มนี่
อืม
ซื้อมาใหม่ๆเด้อ
จ้าจ้า
เออรักษาเอาเด้อมันหนาว
จ้า
เอา ให้แม่เพิ่นนะครับหลายอย่างเลยบาทนี่ อีลุงตุงนั่ง บ้านเฮาแต่เกิดมาเป็นเด็กหน่อยบ้านเฮาเอิ้นว่าอัน อันพ่อหลอดกับแม่หาสิไปคู่กันนะ ล้อไปบ่ฮู้ว่าเพิ่นข้ามข้ามประเทศมาแล้วล่ะก็สิเลาะไป ไป ทั่วทีปทั่วแดนน่ะน้ำไห้น้ำหน้าน้ำเถียงน้ำทางครับตามภาษาเพิ่นล่ะไปเออสู่ชีวิตไปคือกัน ผ่านมา บ่มีแนวไห้ในรถมีแต่กล้วยน้ำสามขวดน้อย มันเข้าหน้าหนาวแล้วอีตนเพิ่นก็เลยให้ผ้าห่มมันผืนหนึ่ง แบ่งปันกันไปครับยามพ่อมีแหน่จักหน่อย ในหันก็บ่มีหยังมีแต่ขวดพลาสติกครับ เราก็สิเอากล้วยใส่ในกระสอบที่บาทนี่ โอ้ยก็สิได้กินหลายมื้อเด้บัดนี้บักหลายหนึ่ง เอาไปเด้อ เอา เลขเด้เลขออกตัวใดเลข
จักจักเลขออกเท่าไรปานใดล่ะ
มันสิออกเลขหยังแน่
เลขจักออกหลายปานใด
ว่ามาเบิ่งกันน่ะแม่
บ่จักหอเลขว่าซั่นดอก
บอกแหน่จักตัว
ลูกบ่ฮู้เลข
เลขบ่ฮู้บ่
จ้ะ
คิดว่าเด้คิดว่า
อืม
บ่ได้คิดว่าตัวใดบ่
จ้ะ
ตัวใดสิออกเลขตัวใดเอาบอกจักตัว มีอยู่บ่
จักบ่จักเลขบ่จักเลข
จักเลขอยู่บ่
บ่จักเลข
เพิ่นบ่จักเลขเด้อครับบ่ได้บอกกันดอก ไปเด้อแม่เด้อ
จ้ะ มันสิคือเบิ่งนำเด้
เออเออ
เบิ่งต่อนะ
ไปไปไปละได สิพื้อเบิ่งว่าบ่ห่มมัน พื้อเบิ่งมานี่ พื้อห่มมังอนานพอดีอยู่ว่ะ
ก็ง่ายดีอยู่แล้ว
เอาบ่ห่มให้แล้ว พื้อห่มเมืองมันอุ่นอยู่ว่ะ
คุณเห็นใหญ่แห้งสิ
โอ้ โชคดีเลยนี่มาพ่อหนาวพอดีเลย พวกล่ะห่มใหม่ๆเลยพวกน่ะ
เห็นใหญ่
เอออุ่นบาทนี่อุ่นเป็นอุ่น
จ้ะ
พื้นใหญ่ ไปแล้วครับเอาแบ่งปันกันไป
ได้ได้ไปซื้อเรื่องมาถึงเนาะ
ไข่มดแดงมดตรงกระสร้างครับหน้าด้านช่องเมฆเข้าแม่ค้า สวยๆฟังเล่าขนมาแล้วครับเรียบร้อยเลยผักบาน บานปลาครับมาแล้วเด้อหน้าด่านช่องเม็กแกงใส่ปลาแห้งไปก่อนก็ได้นะครับ หน้าด่านตมช่องเม็ก ผู้ใดอยากได้ผักหวานเด้อครับยอดใหญ่ๆมาแล้วครับ ด่านตมช่องเม็ก จนตำรวจตมแนมนา เฮ็ดจังใดน้อสาวลาวเจ้าจึงบ่มา มีแต่แม่ค้า ผู้เฒ่าๆเพิ่นเคยมา คนมา แล้วนะผักหวานอ่อนๆกำละสาวบาท อยากกินผักหวานอ่อนๆแกงใส่ปลาแห้งไข่หมูแดงบ่ตรงตรงบ่ตรงก็สร้างนะครับ มีขายผักหวานนะครับหอยเลียบ่มันหอยเบียบักบก ฟักหวานทั้งหน่วยทั้งยอดบักขามบ่แม่นบักขามแท้ครับ บักขามปลอม
คอรอจ้า
เพิ่นขนมาขายอยู่หน้าด่านช่องเม็กรวมถึงอันผักขะแยงคือเอามาได้อ่ะเอามาจังได๋อ่ะ
ก็เอามาใส่ถุงมาแล้วก็มา
ว่าซั่นบ่แม่นกะละมังบักใหญ่แบกจังได๋มา
ก็ใส่ถุงมาก็มาจับใส่กะละมังค่ะบ่ได้ปึกปานนั้นค่ะ
บูคักเนาะ เฮ็ดคักเฮ็ดคักเฮ็ดคัก มาเด้อครับหน้าด่านช่องเม็กแม่ค้าพุ่นละฟัง ทางผลเพิ่นขนเครื่องอีลงปงเปงมาแก่มาแบกมาตูดมาค้อนหาบอุยุอาญะขามมาขายฟังพี่ครับหาเงินบาทหาหยองสองหยองหาบาทสิบบาทเก้าบาทร้อยบาทพันบาท พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า แต่ว่าที่สำคัญเด้อครับมาผักหวานเด้อครับมา ผักหวานยอดอ่อนๆมาแล้วครับ
พอดีนะมันจังบ่เสีย
หนังเข้มก็มี
เฮ็ดบดเฮ็ดคอนเหรอค่ะ
เฮ็ดขอนนั่นเด้อจ้าเฮ็ดบด
โทรศัพท์ดัง
เฮ็ดบดอ่อนๆออกใหม่จ้า
ใส่เห็ดบดอ่อนๆ
แม่บ่เป็นเฮ็ดปลูกเพียงๆนะคะ
แม่เฮ็ดบดนี่นั่น
เห็ดบดอ่อนๆนะครับแต่ว่าแห้งแล้วตอนนี้ซุป
บ่แหงบ่แหงเฮ็ดอ่อนเฮ็ดอ่อน
บ่แห้งบ่ บ่แห้งบ่แห้งไม่ค่าครับบ่แห้งเห็ดอ่อนๆเด้อครับมาแล้วหน้าด่านช่องเม็ก ช่องเม็กเด้อครับพี่น้องอยากมาเที่ยววันหยุด เข้าหน้ากฐินหาสินใส่ไปงาน
งามบ่คะ ผ้าแพรบ่หยังบ่
ใส่แตะตัวเก่าอยากอายหมู่ ซื้อผ้าไหมงามๆอยู่ไทยก็แพง ลองมาเบิ่งด่านช่องเม็กเด้อครับข้ามมาเฮ็ดเอกสาร สามสิบห้าบาทมาหาสินงามๆไปลองใส่เบิ่ง ลาย มีเบิดลายไทยลายขอลายขอพระราชทานก็มีแบบมีทั้งแบบต่อตีนมีทั้งแบบบ่ต่อเหล้าเบียร์ก็มีเบียร์จักป๋องร้อย ละ
อ่า เบียร์ป๋องเล็กสี่กระป๋องร้อยค่ะ ป๋องใหญ่สาม
ผ้าห่มงามๆลายบ่คิดมากครับเป็นลายคิตตี้ พื้นเท่าใดก็
เพิ่นร้อย ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ลมหนาวกำลังมา บ่มีไผกอดซื้อผ้าห่มไปก็ได้ มีฮอดอันนี้เด้อ เหล้าขาวเมืองคงแม่นบ่
แม่นค่ะ ขวดละยี่สิบบาท
เศร้าบาทเซ่เมื่อเลยเด้อครับนี่เศร้าบาท เหล้าเมืองคงขวดละเศร้าบาทเศร้าบาทก็เมาได้ครับ แบบนี้เลยมาก็มันมาหิวน้ำมาซิ่วมาก็น้ำลด อากลากเด้อครับเหล้าขาวเมืองคงขวดละเศร้าบ่ต้องไปฮอดสารวันก็ได้ อยู่นี่ก็มีมหาสารมิวนี่ เบียร์ เฮ็ดให้เป็นถุงเป็นถุงเลย บุหรี่ก็มีครับขนม ผ้านี่หลายจักหน่อยเด้อครับผ้าลายงามๆพี่น้องฟังไทยขามาอยากได้ผ้าซิ่นหรือว่าอยากหาผ้าไปตัดเสื้องามๆมาหาน้องมิวได้เปิด ทุกวันบ่
ค่ะ เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ขายของก็ได้
ขายของเขาก็ได้ เว้าไปนำก็ได้
อันนั้น ตัวหนึ่ง ตัวนี้ร้อย
พี่น้องไทยก็ขามมาเที่ยวอยู่เด้อครับกองเขางามๆก็มี
บาทอันนั้นร้อยเดียวก็ได้ ร้อยเดียวค่ะเอา
ดอยเดียว ใส่เข่าได้สามโล น้อยๆนี่เท่าไหร่น้องมิว
ตัวนั้นเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทโอ้เฮ็ดงามเลยครับ รู้ลาหมาบ่เห่าบ่ว่าบ่มีจักโต ใหญ่ๆร้อยหนึ่งแบบนี้เด้อครับ
ค่ะ นี่ร้อยเดียวคือกัน
อันนี้ก็ร้อยเดียว
แม่น
ปาดใส่เขาบนนั้นคนถือนั่นพายเซ่ ร้อยเดียว บางใหญ่บางงามบางโก กระต้าเดลาเมียวพวกนี้
กะตามันมีหลายราคานะ ตัวใหญ่สามร้อย ตัวน้อยร้อยห้าสิบ โอ้ สองร้อยห้าสิบ
โอ้ครับผม อย่าลืมแวะมาได้ครับหนาวแล้ว บ่เป็นตะยูหนาวกระซับกระส่าย เอาหั่งนกไปครับนี่ หั่งนกแม่แล้วว่าไปต้มครับต้มกินสามหม้อเท่านั้น ตาย
<laughs>
<laughs> บ่แม่นนะครับหั่งนกก็คือช่วงนี้มันไข่ออกไปเรียบร้อยแล้วมันถือล่มมันปลิวลงมา
พยาธิบ่
ดีกว่าถิ่มซื่อๆก็เลยบัดหาพี่น้อง มีบ้านเลื่อนไทยมีศาลาบรรยากาศดีๆไปประดับประดาว่าผู้ใดมีไอเดียร้านอาหารมันนั่นแหล้วหอยแม่คนไทยลูกนี่ โอ้ยไปให้คนถ่ายรูปหั่งนกนี่บ่ได้มีง่ายๆเด้อมาซื้อได้อยู่ ยูเทิร์นนิคมสอง อันอำเภอสิรินธรแยกไปอำเภอโขงเจียมถ้าตรงไปกับเป็นด่านช่องเม็ก เพิ่นมีขายหลายเด้อครับมาเลือกเอาอยากได้ร้อยหนึ่งนี่ร้อยหนึ่ง ไปต่อยเองนี่ปวดข้อเกือบตายหรือว่าไปเลาะหาเนี่ย บ่พอมองมันบ่มีเลย หั่งนกมันเป็นหั่งนกกระจิบนกกระจอกนี่แหละครับนี่ เออขายกันเป็นย่วงนั่นนี่บ่ได้ขายเป็นหั่งดอก ร้อยหนึ่งมาเลือกเอางามๆ ผมเคยไปตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมมันแม่ค้าเอามาขายเสียปฏิหอด ยอเป็นยอมนเป็นมนอันนี้ยังงามๆนะครับนี่ยังงามๆเบิ่ง งามๆเลย เอาปัจจิว่าอัน ไปรังแกมันทำไมมันทำรังกว่าจะได้
มันออกแล้ว
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว เดี๋ยวตะขี่มันอยู่นี่ น้ำผึ้งนี่ค่อนข้างจะแท้ได้ครับ เพราะว่ามันจะใส ถ้าคุ้นๆแล้วเป็นคนๆนี่ถือว่าผสม
น้ำตาล
น้ำตาลเพราะว่าผมเบิ่งแล้วมันใสนะ มันใสเลยนี่อันนี้คือน้ำผึ้งแท้ครับน้ำผึ้งป่า กินนี่เป็นยาด้วยครับ แล้วมันจะเป็นแบบว่ามันจะหอมจะหวานแบบ แบบน้ำตาลมันจะออกแบบสมๆจังหน่อยตามรสชาติของดอกไม้
กิน กินดอกไม้
กินดอกไม้เลยนะเท่าไหร่แล้วนี่
สองร้อยห้าสิบจ้า
ฮะ
สองร้อยห้าสิบ
คือขายแพงกว่าเขา
แจ้งค่ะ
ว่าจะซื้อซอย
ค่ะรถใหม่สองร้อยค่ะ
ฮะ
สองร้อยค่ะ
พอฟังอยู่บ้านนี่
กินละคืนได้ค่ะ
โอ้
กินละคึกได้ค่ะน้ำเพิงสดนั่นค่ะ
คึก
จ้า
อุ้ยขึ้นแล้ว
หามองลงค่ะหามองลง
เอาแม่ลงแม่ลงแม่
เสาไฟฟ้าบนที่
ลงแม่ลงแม่ลงแม่
เป็นหู้หลายๆผล ปีนขึ้นไปสูงๆบนหู้ใหม่ๆของแท้เด้อครับอยากได้มาเอานี่มันใส นี่ สองร้อย สองร้อยแพงบ่ถ้าถือของแท้บ่แพงครับ ร้อยหนึ่งถ้าถือของปลอมห้าสิบบาทก็ยังแพง สองร้อยของแท้เราขายอยู่นี่ขายมาจากปีเบิ่งหน้าเล่าโลดนี่
ยี่สิบกว่าปีละค่ะ
เนี่ยขายมาแกนเพราะในผัวบน
แมน
เออจนนี่จนได้เคยล่ะ
ได้เคยด่าลูกจบมหกแล้วขายดอกเบี้ยค่ะ
เอาอันหนึ่ง
จ้า
เส้น
จ้า
ใส่ถุง บักขามเนี่ยบักขาม
ห้าสิบบาทจ้า
บักขันแซ่บ
แซ่บค่ะ
ชิม
จิ้มได้ค่ะ
เพิ่นมะขามหยัง
ขามหน่อยบาทเท่าค่ะ มันมะขามพันมะขามธรรมศาสตร์จ้ะ ค่ะ คะ
เป็นหยัง
มันไม่หลาย
บ่
ว่านึกว่ามันสมสนดอกไม่ขาดกระตกใจ
สมก็สมไม่ก็หลาย
ขามบ้านเฮาก็จังซั่นล่ะค่ะบ่แม่นบ่ขามมันนี่ค่ะ
เอา เอา
จ้าเดี๋ยวใส่ถุงให้ใหม่ค่ะ
ถ้าซอยก็ซอยยังเบิดผู้ห่านได้เด้อค่ะ
อืม
เออ
อย่าซอยจะห่านเดียวได้เด้อค่ะ
ใช้ละห่านแม่
นี่ล่ะค่ะ
รังนกแท้นี่ล่ะค่ะบ้านเพิ่นจ้า
นี่ล่ะค่ะแม่นกค่ะ นี่ล่ะแม่นกค่ะ
ใส่ถุง บ่เอาแต่ว่าห้างนกบ่เอาเคยซื้อไปแล้ว
ข้าวใจถึงได้
ต้มเหรอ
ต้มบ่ได้ผลบ่ค่ะ
ขั้นเกือบตาย นะ
คอ
ต้มบ่ได้ผลบ่ค่ะ
บ่แม่นแม่
บ่แล้วมันมาได้ต้มอยู่หิวไปนั่น
คอก็คายเบิด
ถูกน้ำแขนน้ำหยังก็ขั้นว่าสั่น
คอนี่บาดเบิดว่ะ
แม่นมันบาดตัว
เท่าไรแม่
เก้าบาทจ้ะ
ได้บาทเขาบอกมึงนี่บาท คือยังล่ะ
ไว้ก็มียังเฮ็ด
โอ้บาทในงานเขาเนี่ย
บ่เก่าหรอกค่ะซอยบ่ได้เล็กน้อยจ้า
เอาหน่วยใหญ่ก็ได้หน่วยเอาหน่วยหน่อยหรือหน่วยใหญ่ก็ได้
มันแสบอยู่บ่ของเจ้า
เอากระซีบางทีได้ซีม
ซีมที่ละจ้าซีมหน่วยใหญ่
โอ้คือหน่วยใหญ่คักแท้วะ
โลดตัวไหนตัวไหนมันเป็น
ตัวนั้นมะขาม
เอาหน่วยใหญ่มาเบิ่ง
เท่าใดเท่าใดกระปุกเท่าใดหน่วยใหญ่
ตัวตัวลอยได้เจ็บว่านั้น
ซื้อไปฝากลูกชายนี่
จ้า แต่เป็นตัวเห็นมาเสากับพี่ตัวเล็กเนี่ยบาทนี่
เอาให้แหน่เด้อ
หน่อยเบิดบ่ไง
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวได้เก่ามาแก่มา
เป็นบ่แม่นค่ะมันเป็นนี่
ยิบยิบยิบ
ไปเสามันเฮ็ดไปเสา
เอาเป็นๆนะนะเอาเป็นๆแล้วนั่น
นี่เด้ค่ะนี่
ตัวไหนตัวหมู่บ้าน
เออตัวนี้
นี่บ่
จ้า โดยซอยเบิดตัวมัน อันนี้ดีกว่า
จนดิ้นเบิดเนาะ
มันเป็น
มันก็เพิ่นเป็นแต่ว่าหนามันก็หัวก็เป็นบักขามแม่มันต้องเหิงเติบไว้ตั้งสองสามมื้อจึงเป็น
มะขามใหญ่มะขามใหญ่มันน่านเป็นมันน่านเป็นจ้ะมันบ่คือมะขามน้อย
สมสม
โอ้ยว่า
จ้ะมันต้องสองสามมื้อจึง
แน่
ว่าสิซื้อช่วยก็คือสิเป็นตาบ่อยากซื้อแท้บาดนี้
เป็น บ่บ่ได้หัวหน้ามันต้องเอาไว้ก่อนเด้
บ่แซ่บบ่แซ่บอย่าซื้อ
บ่
อ้าวบ่ได้ขายแล้วข่อยบาดนี้
มันสมมันเหมือนเข้ากัน
มันบ่ทันเข้านะหัวก็เฮ็ดเฮ็ดมื้อเช้านี่
โอ้ยมันเข้ากันยังมาซื้อ
บ่ได้ก็ซื้อซอยเดียวไปไว้ไปบ่หัวหน้าเออสิบ่ได้บ่บาทที่กันสั่น
แม่เห็นบักขามแม่คนนี้เพิ่นบ่แซ่บเด้อส่วนของเพิ่นนี่ก็ไม่หลายอย่าซื้อ
บ่แม่น
เอาอีกแล้ว
อย่าซื้ออย่าซื้อบ่แซ่บ
คนละหมอง
ต่อไปเรื่อยๆที่หัวหน้า
คนละหมอง
บักขามใหญ่มันสมแห้งจ้ะมันสม
บักขามใหญ่มันมันบ่ทันเป็นง่ายปานใดเป็นไว้ปานใดมือ
ว่าของเราบ่แซ่บมันเสียหน้าเลย
เอ้ยยัง
บ่ ยอมรับอยู่ว่าบักขามใหญ่มันน่านเป็นมันสม
โอ้ยสิพะเนี่ยเด้บวชแขนน่ะได้เดียว
โอ้ย
ว่าซั่น
ทั่ว
กินแล้วบอกเป็น เอาบ่เอาก็ต้องเอาให้ในระบาดนี้นี่มันจะหาว่าบ่เสียบ่มือ อืม เงียบอยู่
ไอ้หยังว่านี่ว่ายุกโป้แล้ว ก็จะมีคำอื่นบ่ก็มีแต่ว่าแซ่บ
ทำบ่แซ่บ
นี่เอาแหละแซ่บแล้วบัดนี้
ว่ายกโป้เด้
เอาบ่ทันได้ยกโปกให้เด้จ้า
เออ
สมคือกันนั่นล่ะ
ก็สมหมดนั่นล่ะบัด
วู้ เอาเอาเอา
สั่นเขาก็ว่าบักขามหวานกันเนาะหัวหน้า
เอาเป็นอะไรนะ
เอาตัวเป็นอันหนึ่ง
เอาซอยเด้อจักกระปุกอยู่หั่น
เอาใจซื้อได้ปะ
แม่ไปกินแต่บักขามไว้กินข้าวกินน้ำมาเยอะนี่
เอาซอยพุละกระปุก
โอ้ยมันขี่ไหลหมดแล้ว
นี่กระปุกหนึ่งหันกระปุกหนึ่งเอาไว้กินหลายมือ
หนึ่งกระปุก สองกระปุก
แต่ใบเถอะใบอื่นเฮ้ย
เออ
เอาอยู่บ่ว่าเต๋อ
กินของมันน่ะ
เอาอยู่
นั่น
เออนี่เราเอาน้ำนี่นะนี่ควายได้แล้วนี่นี่อันหนึ่ง
ไปฝากลูกชาย
เดี๋ยวซอยตัวเดียวก็ซอยตัวนี้เจ้าหน้านี่ตัวน้อยๆนี่
พอแล้ว
นี่เจ้าหนึง
โอ้ย
มันสิขี้หยอด
มันจะขี่หยอดแล้ววะ
มันพากันกินมานำทางขี้หยอดคักคัก
โอ้ดอกหน้ากินแต่บักขามนี่
ขี้ออกมามีแต่ในบักขามจักหน่อย
โอ้ก็หักดอกจังเบาหยอกวะ
เออเกือบ แล้วก็หักพวกหักคือกันนั่นล่ะ
เอาเอามือ เอาเอามาเสือซอยใส่
แน่เอาใส่ถุงมาใส่เอื้อย
อืม อืม
ร่วมเลยนี่
อ่า
เดี๋ยวว่าเพิ่น
เท่าไหร่ร้อยหนึ่ง
จ้า
ร้อยห้าสิบ
จ้า
สองห้าสิบ
อัดตัวนั้นอีกกระปุกหนึ่ง
สามร้อยสี่ร้อย
ไปเอามา
เอามา
<laughs> อืม โอ้ แล่น แล่นเลย แล่นเลย แล่นเลย
เนาะขายเก่งปันไม่ค่าเล่าเอาเลยเว้ย
เอาได้คนเล่าเนาะก็ซอยก็ซอยให้เบิดตัว
นี่เราบอกเป็นพ่อไปหาข่าวหาเสียงเด้อ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ใจเป็นลูกเขยดอก
ต้นนี้บ่ต้นนี้บ่มาเมื่อกี้นั่น
แม่นค่ะ
ให้เว้าตรงๆนะแม่เด้อ
เป็นยังไง
มันสมมันบ่แซ่บมันใส่ถุง
แต่มีแต่เจ้านี่ล่ะมันอยากเป็นกลัวเนี่ยจังหน่อยนี่นั่น
เอาถุงใส่แน่นอน
เป็นเท่าไหร่บาทนี่
ได้
เอาซื้อซอยเด้อครับจุ่มนี่
ตัวนี้ร้อยห้าสิบตัวนี้เป็นสองร้อยตัวนี้
จ้าจ้าสื่อซอย
อุ้ย
สองร้อยห้า
จ้า
ลืมไป
ลืมตัวใด
เขาเว้าแห้งโพดทั้งผู้จะได้ยินเขาสิให้ซื้อซอยได้เขาตายฮอนเต้ เอาค่อยๆบอกค่อยๆว้ายแห้งห้องแห้ง
เข้าเจ้าบ่ได้ยินดอก
ไม่ใช่บาทจะมาไล่เอา
ของเราสองห้าศูนย์ของเจ้าจักบาท
ห้าสิบสอง
ห้าสิบ อันนี้ก็สิสองร้อย
จ้า
เป็นสี่ร้อยห้าสิบ
บักนาวนี่จ่ายแล้วเราบอกจ่ายแล้ว
ได้แล้วแล้ว สิโอนให้นะยังไปแบ่งกันเอาบัญชีมาเอาไว้ก็ได้
ขาก็ขากับเบือเนาะ